สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเรื่องเล่าของโพสต์ที่บอสโจเพิ่นได้ลง เพิ่นได้เว้าถึงเรื่องเล่าของการที่สิเดินทางออนทัวร์กทมอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะร่วมเบ็ดเสร็จทั้งหมดสิบเอ็ดคืนมาสั่นเพิ่นว่าเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเล่าของความคิดฮอดคิดถึงจากทางศิลปินในวงจากทางบอสโจ จากทางอีหลาน้อยเนาะจังใดเสียกะ พร้อมกันเจอกันที่งานหน้าเวทีทั้งหมดสิบเอ็ดคืนนะพี่น้องเด้อบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ไว้ว่า พ่อโจอุ๋งอิ๋งนะคะด้วยความฮักแพงคิดฮอด อ่า ทางกทมนะคะสิได้ลงออนทัวร์ถึงสิบเอ็ดมื้อนะคะสิบเอ็ดคืนอยากพบปะอยากเจอแฟนๆมากครับ ไม่ได้ลงกรุงเทพมานานแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะพวกเราจะไปถึงหลังเวทีสิบ สิบสี่ไอ้สิบหกจุดสามศูนย์ก็คือสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนั่นหมายความว่าเป็นเวลาของทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นประกาศไว้เด้อณที่นี่เนาะก็คือให้ไปพบพ้อกันได้ที่หลังเวทีทุกวันเนาะพี่น้องเพิ่นสิลงไปในวันที่ที่จะเดินไปก็คือเริ่มต้นคือวันที่ยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบสี่คือวันนี้เป็นวันเดินทางนะคะฉะนั้นแล้วเจอกันเด้อพี่น้องทีมงานที่งานก่อนเข้า ก่อนเข้างานเจอกันที่หลังเวทีก่อนเข้าหลังเวทีใครจะถ่ายรูป มาเลยครับคิดฮอดคิดฮอดเพิ่นว่า ขอแบบเลี่ยงแถวยาวๆเลยว่าซั่นนี่คือสิ่งที่บอสโจได้ประกาศไว้แล้วก็โพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็คือจะได้พบปะกับน้องอุ๋งอิ๋ง และศิลปินรับเชิญอีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะยกตัวอย่างเช่นว่าจะเป็นพี่แม่นมณีวัน หรือน้องอะไรนะคะที่บอกว่า น้องนันเนาะ นั่นเนาะพี่น้องเนาะน้องนันเนาะสาวที่บอกว่าน้องนันน้องนันนี่ก็คือถือว่าเป็นอ่า อันดับหนึ่งของ น้องนัน เดี๋ยวเด้อให้เพื่อนหาข้อมูลจักหน่อยก่อนคันเว้าไปถึงล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋า น้องนั่นคืออ่าศิลปินมาจากไม้ทองคำแม่นบ่พี่น้อง สำหรับศิลปินที่จะพบกันก็คืออีกผู้หนึ่งก็คือน้องนั่นนันอนันต์ไมค์ทองคำพี่น้องหาประวัติที่จดพอแห้ง เพิ่นเป็นหนุ่มกะเหรี่ยง ที่ได้ อันดับหนึ่งของไมค์ทองคำเป็นแชมป์ว่าต่อไปพี่น้องนะคะแอดบอสโจเพิ่นก็สิเชิญมาในรายการบ่รู้ว่าสิสิเจอกันมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ค่อยติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดตามได้อีกทางช่องทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหากท่านใดไปหน้าเวทีได้ก็เชิญหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะร่วมถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วพร้อมกันนี่ก็คือเพิ่นก็สิได้อ่าเข้ากลุ่มปิดได้เนาะพี่น้องเนาะติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อถ้าเหมา เหมา เหมาทุกมื้อเลยบ่รู้ว่าจะร่วมเก้ามื้อหรือสิบมื้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ถ้าสามวันก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ หากว่ารายวันก็คือหากว่าจะเอาเหมาจะมื้อเดียวบ่เหมาก็ร้อยสิบเก้าบาท ถ้าวันไหนมีศิลปินอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าบาท ประมาณนั้น ติดต่อไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็พร้อมกันนี่นะคะ น้องฮักแพงที่บอสโจได้รับเขามาใหม่ๆหมาดๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิได้ร่วมออนทัวร์นำเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลย ก็คือไปเพื่อ ชินหน้าเวทีขึ้นเวทีพร้อมอ่ากับการหาประสบการณ์ในในช่วงนี้ที่วงบ่ทันได้เปิดในฤดูกาลหน้าขอให้น้องได้ทำความรู้จัก ขอให้ได้อ่าเอิ้นว่าหยังล่ะสร้างตัวตนนะคะ เพื่อให้ได้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับรู้นะคะว่าน้องสิ ให้บอกว่าดังหรือบ่ดังก็สิรู้กันในตอนนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะทางว่าจังใดเสียก็สิเพิ่นก็สิเอาไปไว้วง เอาไปขึ้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อเฮาเข้าใจกันตามนั้น นั่นหมายความว่าภายใน การเดินทางออนทัวร์นับแต่ออนทัวร์ตลอดต่อเนื่องไปจนกว่าสิเปิดวงเนาะอันนี้ก็บ่รู้ว่าน้องฮักแพงสิได้ไปนำสู่มือบ่แต่ความหมายคือน้องฮักแพงสิได้เริ่มไปนำตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านี้เลยเนาะบอสโจเพิ่นก็สิได้จัดงานโชว์ให้อีหยังจังใดเฮาก็ค่อยติดตามเนาะเป็นเรื่องราวที่ใหม่ๆเข้ามาก็น่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว ศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วรับชมเนาะพี่น้องเนาะมีความคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป นี่เลยอย่างรัวๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าแชร์ออกไปก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี เนาะพี่น้องเนาะฝากให้ กดติดตามฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทีมงานสาวอ่าแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้บอสโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพนจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางบอสโจนะคะ ฝากชมคลิปถ่ายคลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเจียกะขอขอบคุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดเพนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ให้เฮงๆปังๆ สู้ผู้สู้คนนะคะ
ค่ะ
เพชร
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ เอบี
A B C
จี เอ บี จี
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ